สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้กุ๊กก็อยู่กับคุณเบิ้ลนะคะ วันนี้คุณเบิ้ลมาทำอะไรที่วิสารออโต้คาร์คะ
อ๋อมารับรถคันที่ 2 ครับ ที่ซื้อกับทางวิสารออโต้คาร์ครับ
ค่ะ เป็นรถอะไรคะวันนี้
เป็นอินโนวาครับ รถ 7 ที่นั่งที่อยากได้
ปี 2014 เนาะ
ปี 2014 ครับ
ก็คือคุณเบิ้ลนะคะ สถาปนิกหนุ่มนะ ก็คือก่อนหน้านี้ย้อนหลังไป 5 ปี ลูกค้าได้มาซื้อแคมรี่นะปี 2010 กับกุ๊กนะคะ ก็คือในวันนี้ลูกค้าอยากเปลี่ยนรถก็คือมีลูกที่แบบโตขึ้นก็อยากได้รถเป็น 7 ที่นั่ง ก็โทรมาบอกว่าให้เซลกุ๊กอ่ะมีอินโนวาไหมในจังหวะนั้นก็คือรถที่เต็นท์ยังไม่มีแล้วทีนี้คุณเบิ้ลก็เลยบอกว่าช่วยหาให้ได้ไหมก็คือเป็นออเดอร์มาค่ะ รู้สึกว่าจะไม่เกิน 2 วันเนาะก็คือได้รถแล้วไม่เกิน
ไม่เกินครับใช่
2 วันก็คือกุ๊กหารถให้ได้ก็คือแล้วก็คุณเบิ้ลก็มาจัดไฟแนนซ์ก็จริงๆแล้วภาระคุณเบิ้ลน่ะก็คือจะเกินจากรายได้ที่รวมคันใหม่ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ากุ๊กก็สามารถทำให้คุณเบิ้ลซื้อคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องนับภาระก็วันนี้ก็อยากให้คุณเบิ้ลบอกความในใจนิดนึงว่าอะไรที่ถึงแบบว่าเลือกมาซื้อรถคันที่ 2 กับที่นี่อีกอะค่ะที่วิสารออโต้คาร์
ก็อย่างแรกเลยนะครับ คือประทับใจในเรื่องของคุณภาพแล้วก็สภาพรถนะครับ คือที่นี่คัดรถมาเรียกว่าใช้ได้เลยและดีด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการประสานงานการดูแลของพนักงานที่นี่กับทางเซลล์พูดได้เลยว่ามืออาชีพครับในการดูแลเรื่องเอกสารพวกนี้ให้ แล้วก็เรื่องของก็บริการหลังการขายดีมากครับ ไม่ใช่ว่าออกรถจากที่นี่ไปแล้วจบกัน คือมีปัญหาอะไรโทรมาปรึกษาได้ เขาสามารถดูแลได้หมดครับ นี่คือสิ่งที่ประทับใจแล้วก็จะมาเลือกรถคันที่ 2 ที่นี่ครับ
ก็วันนี้มาออกรถแบบไม่ต้องใช้ตังค์เลยเนาะ0 บาทเนาะ
ใช่ครับ ใช่
ก็อยากให้คุณเบิ้ลฝากเพื่อนๆหน่อยที่แบบว่ากำลังมองหารถอยู่แล้วก็อยากจะมาซื้อรถที่วิสารแต่ยังไม่ได้กล้าเปิดใจเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคือให้ฝากเพื่อนๆหน่อยว่าเชิญชวนนิดนึงว่าให้เข้ามาที่วิสารออโต้คาร์
ฝากครับที่วิสารออโต้คาร์ถ้าอยากได้รถสักคันหนึ่งเนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องยากขอแค่เข้ามาคุย ติดเรื่องอะไรเนี่ยลองประสานงานกับทางกุ๊กเขาดูได้นะครับเขาช่วยได้ 100% เต็มที่เลย ให้คำปรึกษาก็ดีออกรถไม่ยากอย่างที่คิดครับ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณคุณเบิ้ลนะคะที่มารับ อินโนวาปี 2014 นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ